พบกับ Laili shop นะคะ ทุกวันเวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ เรามาพบกันทุกวันในช่อง YouTube Laili shop นะคะ อันนี้เป็นกางเกงปาเต๊ะนะคะ กางเกงปาเต๊ะ ความยาวอยู่ที่ประมาณเลยเข่านะคะ เป็นเอวยางนะคะ มีกระเป๋าด้านข้าง มีสีให้เลือกนะคะ สีสันมากเลยนะคะ อยู่ที่ราคาตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ราคาตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถทักแชทไลลีได้นะคะ หรือว่าโทรเบอร์ตรงสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตาม YouTube Laili shop ด้วยนะคะ สนใจสินค้าแบบไหนรุ่นไหนนะคะ สามารถเข้ามาชมที่ร้านได้นะคะ ที่ร้านฟาริดานะคะ ติดกับห้องภาพกรุงเทพนะคะ ถนนสตูลธานี